ย้อนปูมหลัง อาถรรพ์เพชรซาอุดิอาระเบีย บานปลาย อุ้มฆ่าสองแม่ลูกศรีธนะขัณฑ์ จากเรื่องราวย้อนปูมหลัง อาถรรพ์เพชรซาอุดิอาระเบียตอนที่ 1 ได้นำเสนอที่มาที่ไป ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง ก่อนที่จะเกิดเหตุทำให้ประเทศซาอุดิอาระเบียต้องมาตัดความสัมพันธ์กับประเทศไทย มายาวนานตั้งแต่ปี 2533 ไม่ว่าจะเป็นเหตุโจรกรรม เพชรสถานโลก จากพระราชวังของเจ้าชายไฟซาน กษัตริย์ซาอุดิอาระเบียกลับมายังประเทศไทย แม้ตำรวจจะติดตามจับกุมนายเกรียงไกรเตชะโมง ชาวอำเภอเทิน จังหวัดลำปาง พร้อมของกลางกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ต้นปี 2533 แต่เมื่อส่งกลับไปคืน ก็พบว่ามีเครื่องเพชรอัญมณีของปลอม ผสมไปด้วย หนำซ้ำเพชรสีน้ำเงิน หรือบลูไดมอนด์น้ำหนัก 50 กะรัต ว่ากันว่าเป็นเพชรโบราณหายาก ก็ยังไม่ได้คืน นอกจากนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2533 ยังมาเกิดเหตุ สังหารเจ้าหน้าที่ทูตซาอุดิอาระเบีย 3 คนรวด ใจกลางกรุงเทพมหานคร ถัดมาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2533 ยังมาเกิดคดีอุ้มหายในอัลลูไวลี นักธุรกิจชาวซาอุ ที่ใกล้ชิดกับราชวงศ์ของเจ้าชายไฟซาน จนนำมาซึ่งฝั่งเส้นสุดท้ายทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศถูกตัดขาดลดระดับลงมานานกว่า 32 ปีแล้ว ตำรวจไทยตามรอยเส้นทางเพชรซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ดี เรื่องราวทั้งหมดทั้งคดีโจรกรรมเพชรซาอุและอุ้มนายอัลลูไวลียังไม่จบลงง่ายๆ เพราะทางกรมตำรวจสมัยนั้นยังต้องทำหน้าที่สืบสวนขยายผลหาความจริง ทั้งเรื่องเพชรซาอุ มือดีไอ้โม่ง ใครแอบสอดไส้เอาของปลอมไปให้ อีกทั้งบลูไดมอนด์หายไปไหน นอกจากนี้ใครสังหารเจ้าหน้าที่ทูตซาอุ และอุ้มนายอัลลูไวลี ถัดมาในปี 2534 สมัยที่พลตำรวจเอกสวัสดิ์อมรวิวัฒน์เป็นอธิบดีกรมตำรวจ ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง กำหนดประเด็นให้สอบสวนคือ 1. การยึดและเก็บรักษาของกลาง ระหว่างผู้จับและพนักงานสอบสวนดำเนินการอย่างไร 2. ระหว่างของกลาง อยู่ในความดูแลของตำรวจ มีช่อง หรือโอกาสที่ผู้อื่นจะเอาของปลอมมาเปลี่ยนกับของจริงหรือไม่ และ 3. การส่งของกลางให้ผู้เสียหายดำเนินการอย่างไร ขณะเดียวกันยังได้แต่งตั้ง พลตำรวจโทธนูหอมหวน ผู้บัญชาการกองตำรวจมือปราบสมัยนั้นยาเซล็อกนูเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดียักยอกและปลอมแปลงเพชรซาอุดิอาระเบียโดยจัดชุดเฉพาะกิจตำรวจกองปราบทั้งนำหมายไปค้นบ้านนายสันติศรีธนขันธ์เจ้าของร้านเพชรสันติมณีย่านสะพานเหล็ก ซึ่งถูกนายเกรียงไกรซัดทอดว่านำเครื่องเพชรมาขายให้ นอกจากค้นบ้านย่านตลิ่งชันแล้วยังทำหนังสือถึง กรรมการผู้จัดการธนาคารมหานครในยุคนั้นเพื่อขอตรวจสอบบัญชีของนายสันติและดาราวดีศรีธนขันธ์ผู้เป็นภรรยาด้วยแต่ไม่พบของกลาง เรียกว่าช่วงนั้นนายสันติยังคงเป็นเป้าใหญ่ในการติดตามหาเพชรลำที่สูญหายแม้จะถูกตำรวจหลายชุดแวะเวียนเรียกไปสอบก็ยังยืนยันเช่นเดิมว่าคืนเพชรไปให้ทั้งหมดแล้ว แต่ทางตำรวจก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยปักใจเชื่อเท่าไรนัก กระทั่งปี 2537 ได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์แอบไปจับตัวนางดาราวดีและบุตรชายวัย 14 ขวบหายไปกับรถเบนซ์รุ่น 230E สีขาวทะเบียน 8 ชชิง 3237 กรุงเทพมหานคร จากบ้านพักย่านตลิ่งชันเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2537 แล้วคนร้ายได้ติดต่อกลับมาเรียกค่าไถ่ 2.5 ล้านบาท หลังจากหายตัวไปเกือบ1 เดือนช่วงเช้ามืดวันที่ 1 สิงหาคม 2537 มีชาวบ้านไปพบรถเบนซ์คันดังกล่าวประสบอุบัติเหตุบริเวณถนนมิตรภาพอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ภายในรถพบร่างของนางดาราวดีและบุตรชายเสียชีวิตอย่างน่าสลดตอนแรกตำรวจสันนิษฐานว่าอุบัติเหตุแต่สมัยนั้น พลเอกชวลิตยงใจยุทธรมว.มหาดไทยซึ่งดูแลกรมตำรวจก็ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนายสันติตั้งแต่ภรรยาและลูกถูกจับไปเรียกค่าไถ่จึงเชื่อว่าน่าจะมีเงื่อนงำมากกว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา เพราะสภาพรถถูกชนเสียหายเล็กน้อย แต่สภาพแม่ลูกมีร่องรอยบอบช้ำกกหูโดยเฉพาะสมองมีอาการช้ำบวมน่าจะถูกทำร้ายเสียชีวิตก่อนเกิดอุบัติเหตุ พลเอกชวลิตจึงสั่งการพลตรีเอกประทินสันติประภพ อธิบดีกรมตำรวจตั้งชุดคณะทำงานพิเศษที่มีทั้งตำรวจสืบสวนฝีมือดีของคณะนครบาลและกองปราบปรามร่วมคลี่คลายคดีมอบหมายให้พลตรีเอกประชาพรหมนอกรองผู้บัญชาการตำรวจเจ้าของฉายาอินทรีอีสานควบคุมใกล้ชิดโดยกองปราบ พลตำรวจตรีวรรณรัตน์คชรักษ์ เป็นหัวหน้าทีมสอบสวน ชุดทำงานมีทั้งพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย พลตำรวจเอก เพรียวพรันดามาพงศ์ พลตำรวจเอกประมวลศักดิ์ศรีสมบุญ พลตำรวจโทเมธีกุศลสร้าง และพลตำรวจตรีทวีสอดส่อง บานปลายกลายเป็นแก๊งตำรวจอุ้มฆ่าสองแม่ลูก ไม่น่าเชื่อ คนร้ายจะกลายเป็นบิ๊กตำรวจ ชุดคลี่คลายคดีเพชรซาอุ หลังการระดมทีมสืบสวนมือพระกาฬ ในยุคนั้นแยกย้ายกันไปหาหลักฐาน ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ ก็สามารถแกะรอยไปถึงกลุ่มคนร้าย ที่ร่วมกันก่อเหตุ อุ้มสองแม่ลูก กลายเป็นว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง ค่อยๆแกะรอยจากห่อผ้าอนามัย พบว่าซื้อจากห้างในจังหวัดสระแก้ว และเบอร์โทรศัพท์ จนสามารถต่อจิ๊กซอว์ไปถึงรีสอร์ทในจังหวัดสระแก้ว ที่ใช้อุ้มตัวสองแม่ลูก นอกจากนี้ยังมีหลักฐานโยงใยไปถึงพลตำรวจโท หลังจากนั้นไม่นานเมื่อชุดจับกุมมีหลักฐานแน่นหนา จึงจู่โจมผู้กระทำผิด พลตำรวจโทพันศักดิ์ มงคลศิลป์ หัวหน้าชุดอุ้ม พร้อมนายนิคม หรือป๊อต มนศิริ และนายสำราญ แจ่มจำรัด หรือพง ปากกว้าง ที่ลงมือสังหารสองแม่ลูก ใช้เหล็กทุบหัว จัดฉากอำพรางนำร่างมานั่งในรถเบนซ์และเข็นไปให้รถบรรทุกชน เพื่อหวังเบี่ยงเบน ที่สำคัญ พลตำรวจโทพันศักดิ์ได้ซัดทอดไปยังพลตำรวจโทชะลอเกิดเทศ เป็นผู้สั่งการต่อมาวันที่ 14 กันยายน 2537 พลตำรวจโทชะลอเข้ามอบตัวให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา สำหรับคดีนี้ พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 9 และนายสันติศรีธนขันธ์ ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องพลตำรวจโทชะลอ พลตำรวจโทพันศักดิ์ และตำรวจชั้นประทวนอีก2นาย ซึ่งเป็นตำรวจในชุดสืบสวน หาเพชรซาอุ นายนิคม นายสำราญ พร้อมพวกอีก3นาย ร่วมกันเป็นจำเลยที่ 1-9 ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และไตร่ตรองไว้ก่อน เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หน่วงเหนี่ยวผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพ และความผิดอื่นร่วม 9 ข้อหา ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2545 ให้จำคุกตลอดชีวิต พลตำรวจโทชะลอจำเลยที่ 1 ฐานเป็นผู้สนับสนุนให้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และไตร่ตรองไว้ก่อน และให้จำคุกตลอดชีวิต จำเลยอีก3คนคือพลตำรวจโทพันศักดิ์ จำเลยที่2 นายนิคม จำเลยที่6 และนายสำราญ จำเลยที่7 ฐานร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ส่วนจำเลยที่4 พิพากษายกฟ้อง จำเลยที่5 และจำเลยที่8 ให้จำคุกคนละ2ปี8เดือน ฐานร่วมกันสนับสนุนให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ต่อมาโจทก์และโจทก์ร่วมร้อง ขอให้เพิ่มโทษ ขณะที่จำเลยที่1 2 6 และ 7 อุทธรณ์ขอให้ศาลยกฟ้อง เนื่องจากไม่ได้กระทำผิด ต่อมาวันที่ 3 มีนาคม 2549 ศาลอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษา แก้ โดยเห็นว่า อุทธรณ์ของจำเลยที่ 1 2 6 และ 7 ฟังไม่ขึ้น เชื่อว่าจำเลยทั้ง 4 ร่วมกันกระทำความผิดจริงตามฟ้อง โดยพลตำรวจโทชลอ จำเลยที่ 1 กระทำผิดฐานเป็นตัวการสนับสนุนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และไตร่ตรองไว้ก่อน ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 83 มีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต และมีความผิดฐานเป็นตัวการสนับสนุน กักขังหน่วงเหนี่ยว ผู้อื่นโดยปราศจากเสรีภาพ ดังนั้นที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต จำเลยที่ 1 ศาลอุทธรณ์ไม่เห็นฟ้องด้วย จึงพิพากษาแก้ให้ประหารชีวิตจำเลยที่ 1 สถานเดียว ส่วนจำเลยที่ 2 6 และ 7 ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ที่ให้จำคุกตลอดชีวิต ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มือปราบเพชรซาอุกลายเป็นนักโทษประหาร ดีจำเลยที่ 1 ยื่นฎีกาว่า นางดาราวดีและเด็กชายเสรี เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุมิใช่ฆาตกรรม ขณะที่อัยการและนายสันติโจทก์ร่วม ไม่มีพยานเห็นจำเลยที่ 1 ร่วมกับจำเลยอื่นกักขังหน่วงเหนี่ยว และเรียกค่าไถ่ผู้ตายทั้งสอง และคำให้การของพลตำรวจโทพันศักดิ์จำเลยที่ 2 เป็นคำให้การซัดทอด ไม่สามารถรับฟังได้ จึงขอให้ศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องกระทั่งวันที่ 16 ตุลาคม 2552 ที่ห้องพิจารณาคดีที่ 704 ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก ศาลอ่านคำพิพากษาฎีกา พิพากษา ยืนตามศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ประหารชีวิตพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ จำเลยที่ 1 ในความผิดฐานเป็นตัวการสนับสนุนให้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน หลังถูกตัดสิน พลตำรวจโทชลอ ถูกถอดยศ และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในปี 2563 กลายเป็นนายชลอ จากนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษ ลดหย่อนโทษ 3 ครั้ง เหลือโทษตลอดชีวิต ต้องจำคุกอยู่นาน 19 ปี จากนั้นปี 2556 มีคุณสมบัติพักการลงโทษ ตรงตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ คือเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม จำคุกมาแล้ว 2 ใน 3 ของโทษ หรือ 18 ปี ในโทษจำคุกตลอดชีวิต และยังเข้าพิเศษ เป็นนักโทษชราอายุเกิน 70 ปี และมีอาการป่วย จึงได้รับการพักโทษ ออกจากเรือนจำกลาง บางขวาง เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2556 หลังจากนั้น อดีตมือปราบคนดัง และมือฉกเพชรซาอุ ได้มีโอกาสพบเจอกันอีกครั้ง เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2559 ที่วัดท่ามะแกวน ถนนสายเทิน หวังชิ้น ตำบลแม่ปะ อำเภอเทิน จังหวัดลำปาง ในงานพิธีอุปสมบทของนายเกรียงไกรเตชะโมง อายุ 58 ปี ต้องการบวชเพื่อลบล้างอาถรรพ์เพชรซาอุ และต้องการอุทิศส่วนบุญ รวมถึงขออโหสิกรรมไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ที่ล่วงลับไปแล้วหลายคน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะหลังจากที่ต้องคดีอยู่ในคุกจนพ้นโทษ แล้วกลับออกมามีชีวิต ก็ไม่เคยมีความสุข ทั้งประสบอุบัติเหตุ จนบาดเจ็บสาหัส ชีวิตเปลี่ยนไปมาก อดีตมือปราบว่า มีความเชื่อเหมือนกันว่า เพชรสมบัติล้ำค่าของราชวงศ์ซาอุ ซึ่งเป็นของเก่าแก่จะมีอาถรรพ์ต่อผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของ เมื่อทราบว่านายเกรียงไกรจะบวชจึงตัดสินใจเดินทางมาร่วมงานทันที เพื่อหวังขอโทษและขอขมาในสิ่งที่ได้เคยทำไว้ และล่วงเกินไป รวมถึงอยากที่จะร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ต่อมาวันที่ 17 มิถุนายน 2560 นายชลออายุ 79 ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดแพร่ธรรมราช อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ได้รับฉายาว่า พระชลออิสโร ตั้งใจจะมุ่งมั่นเรียนรู้ และปฏิบัติธรรมให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้ จนกว่าร่างกายจะไม่ไหวจริงๆ นับเป็นคดีประวัติศาสตร์ในอดีต ที่กลายเป็นเรื่องโยงใยกันระหว่างสองประเทศ มายาวนานถึง 33 ปี กระทั่งวันที่ 25 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกลาโหมได้ไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการ เข้าเฝ้าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินมันซานบิน อันดุลซีส อันซาอูล มงกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกลาโหมแห่งซาอุดิอาระเบีย เพื่อหารือข้อราชการ ณ สำนักพระราชวังซาอุดิอาระเบีย พระราชวังอัลยะมามะ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกับกันว่าจะเพิ่มปฏิสัมพันธ์และการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงาน ภาครัฐ และภาคเอกชนของแต่ละฝ่าย เพื่อยกระดับความสัมพันธ์ ทวิภาคี เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของทั้งสองประเทศ โดยจะเริ่มจากการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำเมืองหลวงของทั้งสองประเทศ ในอนาคตอันจึงนับได้ว่าเป็นความสำเร็จในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ ไทย ซาอุดิอาระเบีย ถือเป็นการสิ้นสุด3 ทศวรรษแห่งความห่างเหิน